สวัสดีครับวันนี้เราจะพามา เรียนรู้เกี่ยวกับการดำนานะครับ เนี่ยครับเขาเรียกว่าต้นกล้าที่เขามัดเรียบร้อยแล้วก็ ตัดปลายครับ อันนี้จะสอนเริ่มต้นก็คือ เมื่อเขามัดหรือว่าไถเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มกันเลยครับเนี่ยครับ เราก็จะแบ่งต้นกล้าออก เท่ากับกำมือของเราครับ อย่างเงี้ยครับ อุ้มอย่างเงี้ย เนี่ยครับอุ้มอย่างนี้ก่อนอุ้มปั๊บ แล้วก็ดึงมาอย่างเงี้ยฮะ ดึงไม้กำไว้อย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ ประมาณ 2-3 ต้นนะครับเนี่ยครับ ก็จะดึง อย่างเงี้ย เนี่ย
เออเริ่มเหอะเริ่มสักที
ครับ มาดูเลยครับเดินมาเลยครับ
ไม่
เดินมาเลย
มันซูมได้